ก็ของเต้ยเล่นเป็นอมราค่ะอมราเนี่ยก็จะเป็นลูกของเดชแล้วก็อารีซึ่งเอ่อคุณพ่อเนี่ยเป็นแบบว่านักปั้นหุ่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นแบบสาวเรียบร้อยไม่มีมารยาอะไรอย่างเงี้ย
ท็อปอะจ๊ะ
ท็อปล่ะคะ
อ่ารับบทเป็นสันติครับเป็นแบบเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากรครับเป็นแบบเด็ก art art หน่อยอะไรเงี้ยครับเป็นรุ่นพี่ของอมราครับก็จริงๆก็เจอกันในมหาลัยครับเขาเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งเงี้ยเราเราเป็นรุ่นพี่ครับ
ปีห้า
ได้ไปบอกเขาดิอุตส่าห์ไม่พูดว่าปีห้า
จริงๆเต้ยเคยดูแบบลางมากๆเลยค่ะตั้งแต่ตอนเด็กๆก็จะจำได้เหมือนแบบเป็นห้องแล้วก็มีมีหุ่นน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะจำได้ประมาณนี้ค่ะอืม
ครับ
แล้วพี่ท็อปล่ะคะ
ของผมก็จะแบบจำภาพแบบท่านเจ้าคุณแบบโยกเก้าอี้โยกโยกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนั้นเราเราเป็นภาพที่แบบเราจำแม่นมากฮะไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะเปรียบเทียบแน่ๆอยู่แล้ว
เปรียบเทียบแน่
ไม่ต้องกลัว
เออ
ฮะ
เหมือนมันเป็นรีเมคด้วยกดดันไหมคะ
ก็ก็กดดันพอสมควรครับแต่ว่าก็ทุกทุกคนก็คงอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นมุมมองใหม่ๆของ ของทั้งผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์แล้วก็นักแสดงทุกคนก็อยากจะถ่ายทอดออกมาให้มันดีแล้วยังครับยังครับจะเปิดถ่ายจริงๆประมาณสักเดือนหน้าครับต้นต้นเดือน
ในบทจะมีกุ๊กกิ๊กกันไหมคะ
เท่าที่อ่านคือจริงๆพอมันเป็นพีเรียดปุ๊บความกุ๊กกิ๊กมันอาจจะแบบไม่ไม่ได้เหมือนละครแบบปัจจุบันอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแบบกุ๊กกิ๊กแบบ
อ่าไม่ได้ปัจจุบัน
พูดพูดเขินๆอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ก็แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ที่
ๆที่ดี
น่ารักที่ดีของแบบในคนยุคนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ว่าถ้านับโดยประสบการณ์เนี้ยเต้ยแบบเล่นหนังมาก็เยอะกว่าเล่นละครก็เยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเต้ยได้รางวัลมาเยอะด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ย หนูก็ ไม่ไม่ไม่พี่ท็อปพอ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 หยุดหยุดหยุด
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเต้ยนี่แหละ
หยุดหยุดกดดันแล้วเนี่ย
อันนั้นเล่นเรื่องกดดัน
กดดันแล้วเนี่ย
เต้ยแหละจะต้องดันเราแน่ๆอ่า
ไม่ใช่พี่ท็อปจะต้องดันเต้ยค่ะเพราะว่าจริงๆเต้ยก็ไม่ไม่เออเราอวย จริงก็ต้องแบบเหมือนพึ่งพาอาศัยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วมีแอบเคล็ดสอนเคล็ดลับวิชากันและกันบ้างไหมคะ
ลองซ้อมเข้าบทอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่ทันทำอะไรเลยค่ะคือ
ยังยังเลยครับยังครับ ใช่ครับ
อาจจะแบบ fitting นิดๆหน่อยๆเจอกัน
นี่เนาะ ใช่ครับ
ยังไม่ยังไม่แน่ใจว่าเราเราจะเหมือน
ยังไม่ได้ใช่
on air ตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากจริงๆเต้ยตื่นเต้น
เปิดกล้องแล้วเนาะ
ครับ
มากที่ที่จะได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นด้วยว่าเออเราจะ เป็นยังไงบ้างหุ่นจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ติดตามกัน
ครับก็ฝากเอ่อละครเรื่องห้องหุ่นด้วยแล้วกันครับก็เป็นละครรีเมคที่โด่งดังมากในสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เอ่อมาดูกันว่าหุ่นเนี่ยจะ มีความเหมือนความน่ากลัวแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความสนุกสนานของเอ่อตัวละครทุกตัวเนี่ยจะเป็นแบบไหนครับอยากให้ติดตามกันต่อไปครับเราก็อยากให้ทุกๆคนครับเปิดใจใช่ไหมมาดูกันว่าแบบว่าภาคนี้จะเป็นแบบไหนมีความเอ่อแตกต่างจากภาคที่แล้วยังไงครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเต้ครับประภัทรพงศ์ ประสิทธิพงศ์ครับรับบทเป็นอาทรครับเป็นผู้ชายแสนดีครับแบบซีรีส์เกาหลีเลยอะไรประมาณนั้น เป็นเพื่อนพระเอกครับแต่แอบชอบนางเอก คอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆ
ก็มิ้นนะคะก็รับบทรับบทเป็นแพรวพรรณรายค่ะก็คือเป็นพี่สาวของเต้ยก็คือเหมือนเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่ว่า character เราค่อนข้างจะไม่เหมือนกันพี่สาวเอ้ยน้องสาวเราเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนใจเย็นก็แบบเป็นคนง่ายๆเรื่อยๆแต่เราเนี่ยเป็นคนที่แบบผงพัง เหมือนเป็นสาวเปรี้ยวยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบเอาแต่ใจตัวเองนิดนึง
ฝากครับฝาก ห้องหุ่นไว้นะครับเพราะว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ต้องมันกว่าเดิมน่ากลัวกว่าเดิมแน่นอนครับ
ค่ะ
ลองดูกันครับผู้หญิงแอบผู้หญิงต้องดูด้วยนะ
ค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากละครห้องหุ่นแล้วกันนะคะรับรองว่าคราวนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนก็แต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะมีความขลังของมันเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการตีความอีกแบบนะคะก็หวังว่า ทุกคนจะให้โอกาสละครเรื่องห้องหุ่นนะคะ
สวัสดีครับผมโน่-ภัทชดลครับในเรื่องรับบทเป็นนักดาบครับ ขอให้ติดตามเรื่องห้องหุ่นครับผมว่าระทึกแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ รับบทเป็นจุธาค่ะ หรือว่าจูบค่ะในเรื่องคือเล่นเป็นเพื่อนของสันติค่ะ ก็คือพระเอกของเรา แล้วก็ในเรื่องคือจะแอบชอบเขาแล้วก็เลยจะไม่ชอบนางเอก ก็ในเรื่องอาจจะเป็นแบบว่า คือจริง ๆ เราเป็นคนไม่ร้าย แต่ว่าเหมือนห่วงของอะค่ะเหมือนห่วงพระเอกก็เลยจะแสดงออกร้ายคอยแบบว่ากีดกันนางเอกกับพระเอกอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยค่ะกับละครห้องหุ่นค่ะ ก็เป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกที่มาเล่นร้ายก็ติดตามด้วยนะคะ
ห้องหุ่น ห้าเจ็ด นี่นะครับก็เป็นฟังดูแล้วเหมือนเวอร์ชั่นใหม่ แต่จริงๆแล้วแต่ไม่ใช่นะครับเราย้อนกลับไปสู่ยุคต้นๆ สองพันห้าร้อย กว่านิดๆเท่านั้นเองนะครับบทประพันธ์ปรับนะครับก็ปรับให้เข้ายุคเข้าสมัยนะครับแต่ไม่ได้ทิ้งไอ้ไอ้กลิ่นอายเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นความผสมผสานระหว่างบทประพันธ์เก่าบท มามาปรับมาประยุกต์นะครับพร้อมทั้งความทันสมัยในเทคนิคในการทำ production แล้วเนี่ยผมคิดว่าห้องหุ่นในเวอร์ชันห้าเจ็ดนี่ลงตัวนะครับคนเก่าๆที่เคยดูนะครับตั้งแต่เก่าๆแล้วเนี่ย ดูแล้วเขาต้องเข้าใจแน่นอนนะครับว่าเราไม่ได้ทิ้งกลิ่นอายเดิมเลยนะครับแต่ความน่าติดตามความทันสมัยอยู่ที่ ซี จี อยู่ที่ทีมงานแล้วก็ทีม production เจ้าคุณเวอร์ชันนี้น่ากลัวแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปอาละวาดบ้างอยู่ในห้องหุ่นบ้างบรรยากาศบ้างน่ากลัวครับแต่บอกได้เลยว่าเจ้าคุณมีคุณธรรมครับเวอร์ชันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเราใช้เทคนิคเข้ามาช่วยเยอะนะครับแล้วก็ ดี พี ไม่ว่าจะเป็นการกำกับภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นความทันสมัยในการถ่ายทำเครื่องไม้เครื่องมือคิดว่าเวอร์ชันนี้น่าติดตามฉับไวนะครับแต่แฝงไว้ด้วยความวังเวงครับติดตามกันครับ